และนี่ก็คือเกม roleplay เกมที่คุณสามารถแต่งตัวได้แล้ว ก็ ทำนั้นแหละ ไม่เอาแล้วกันนะ เกมที่คุณสามารถซื้อ Robux ได้ สามารถมาเสียตังค์ได้ เออ สามารถเสียตังค์ได้ สามารถเสีย Robux ได้ ผมไม่มีปัญญาจะจ่ายหรอก แต่ผมมี Robux เราสามารถแต่งตัวได้ เมื่อกดตรงนี้ แล้วก็จะสามารถแต่งตัวตามที่เราชอบได้เลย วิธีการแต่งตัวก็ค่อนข้างจะง่าย เพียงแค่คุณ กด แค่นั้นมันก็จะมาเอง หรือถ้าคุณ ไม่อยากอันเอาอันนั้นแล้ว หรือว่าคุณเผลอไปกดผิด คุณก็สามารถออกได้ นี่ไง เพียงแค่กดซ้ำ ไอเทมในแบบนี้ก็คือมีหัวใจ เพื่ออะไรไม่รู้ พิซซ่าไว้กิน ก็รถเข็นเด็ก ในกระเป๋าไม่ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้เราสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นการแสดงท่าทาง เล่นได้ เราสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ ตามที่เราใจชอบ นี่คือร้านขายของ เราสามารถมาซื้อได้ ของที่เราเจอครั้งแรก มันจะต้องเสีย Robux แต่อันนี้ แต่พอเลื่อนลงมา มันจะเสียตังค์ใน map แทน แทนที่จะเป็น Robux ของเรา วี ไอ พี ก็ต้องเสีย Robux เสีย Robux เหมือนกัน ส่วนสัตว์เลี้ยง ไม่แน่ใจว่าเสีย Robux หรือเปล่า เออเสีย แบบนี้ก็จะมี บ้านให้เราซื้อ มันต้องเสียตังค์ เข้าไปได้ไง และนี่คือปืน เราสามารถซื้อได้ แต่ต้องเสีย Robux ห้าสิบ Robux ตังค์ไม่พอมีสี่ จำไม่ได้นะเดี๋ยวต้องไปดู อ่า ตรงนี้เขาจะมีทางม้าลายที่คน ที่คนจะต้องใช้ ในการข้ามถนน แต่แบบนี้ ไม่มี แต่แบบนี้ ไม่ต้องใช้รถก็ได้ ไม่ต้องใช้ทางม้าลายก็ได้ คนส่วนมากจะไม่ใช้ทางม้าลายกัน เข้าใจไหม ถึงแม้ว่าเรายังจะแต่งตัวไม่สมใจพอ ถ้าเรายังไม่สมใจพอกดไปอีก มันเราต้องซื้อ เพื่อที่จะแต่งตัวให้เยอะได้ให้ได้เยอะขึ้น นี่ก็เป็นส่วนของหน้าตา ไม่เอาหรอก เอาหน้าตาเดิม โคหน้าตาเดิม เฮ้ย อยู่ไหน อันเดิม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อ้าว ละตัวมันโอเค ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณเห็นอะไรไหมเอาแล้วนี่คือจุดที่คนจะมาเกิดกันตรงนี้ และคนส่วนมากมักจะมากองกันตรงนี้ นี่คือจุดโดดน้ำ เรากระโดดไป มีความลับอยู่ เราเข้าไปในนี้ เราจะเจออันสิ่งนี้ เมื่อเราไปดู จะพบเจอกับ อยู่ได้ไง พบเจอกับพวกนี้ นี่คือทองและรูปปั้น สีทองเคลือบด้วยทอง แต่คนพวกนี้มาได้ไง ไม่ได้เกี่ยวกันเลย เฮ้ย ไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย นี่ไม่ นี่ไม่เกี่ยวกันนะ ฮะ ไม่เกี่ยวกัน อะไร แค่จะมารีวิวเฉยๆ ไม่ได้ขัดขวางอะไร ไปก็ได้ อืม เอามาตามมันอีก มันไม่ได้มีแค่ให้แต่งตัวอย่างเดียว เมื่อคุณกดไปที่ไม้กระทาตาดาว มันจะมีสิ่งนี้ เมื่อเรากดเข้าไปรูปร่างเราจะเป็นแบบนั้น อย่างเช่น บทแบบนี้ นี่ เหมาะมาก มันเหมาะจริงๆ โคตรชอบเลยอันนี้ มัน มันไม่ได้มีแค่อย่างเดียว เราสามารถเปลี่ยนสีตัวได้ แล้วก็สามารถแปลงเป็นสัตว์แล้วก็เด็กได้ อย่างนี้นี่เอง ตรงทะเลจะมี มีร้านขายน้ำ แต่ถ้าเรากด โอเค มาใหม่ แล้วอยากไปแต่ง เนื่องจะแต่งตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นไปดูก่อนแล้วกัน อ่า และนี่ก็คือน้ำ แต่ถ้าเรากดเข้าไป เราจะไม่ได้น้ำ ไม่เชื่อก็ดูดู กดแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่เชื่อ ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ลองมาเล่นดู กดแล้วมัน นั่นไง นั่นไง มาแล้ว แต่ต้องห่างๆครับ ฮะ พี่ลุง นาย อยู่ที่นี่นะ ไม่มีผมไม่ใช่เหรอ ฮะ ไม่มีผมนี่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนเราละ ลืมบอกไป ในขณะที่เราเดินอยู่นั้น ถ้าเรากดแต่งตัวในขณะที่เราเดินอยู่ ตัวละคร ที่จะแต่งตัวอยู่ตรงหน้าเรามันจะเดินหันหน้าหนีไป เพราะว่าเราเดินอยู่นั่นเอง มันก็จะไปสะดุดไงล่ะ นี่ก็เหมือนกัน เหยียบเข้าไป เสียระบักเหมือนกันแหละ และนี่ก็คือ ไม่รู้แหละ สามารถเลื่อนได้ และนี่ก็คือสระน้ำสวนน้ำ แต่ใครไม่ชอบเล่น ถ้าใครไม่ชอบเล่นแบบนี้ เอ๊ะ ถ้าใครไม่ชอบเล่น ถ้าใครไม่ชอบเล่นทะเลก็มาเล่นที่นี่ได้ แล้วนี่ก็คือเป็ด ใส่แว่นตา ไม่มีตาด้วย เป็ดใส่แว่นตา ในแว่นตาไม่มีตา วัตเตอร์ นี่ก็คือบังกรใช่เนี่ย เอ้ย เออ มันดูใหญ่แปลกๆนะ เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ต้องหนี นี่คือการแต่งตัวสไตล์ เอ็น อาร์ เทพซ่า อะ แดดเดียวเหรอ งง เฮ้ย บั๊กแน่นอน เราสามารถเป็นเด็กได้ ดูนี่ดิ เด็ก กลายเป็นเด็กนั้น เราต้องหาคนมาเลี้ยงเอา เพราะเราเป็นเอง หาก่อน ต้องหาก่อน ไอ้คนมากองกันเยอะ เดินห่างคนน่าจะเห็น เอา เฮ้ย แขนขาด เออ นี่เราสามารถมาเลือกสีได้ ไม่รู้กดไปเพื่อ นี่มาแล้ว เริ่มมาแล้ว มาตามแล้ว มาตามแล้ว แต่จริงก็มาดิ มาดิ นี่มานี่ เดี๋ยวจะล่อมันตกน้ำนะ เราจะล่อมันตกน้ำ จะล่อมันตกน้ำ เฮ้ย ล่อไม่ได้ผล ตรงนู้น มาดิ ล่อให้มันตกน้ำ ต้องล่อให้มันตกน้ำ มา ล่อให้มันตกน้ำ ปุ๊บ <laughs> มันตกเองไง ฮะ เราจะล่อให้มันตกน้ำ มาดิ มาดิ เห็นกัน ตกน้ำมา เอ้า นี่นี่ มาตกน้ำ มาตกน้ำ อืม รู้ ไม่อยากเอาไปทำอะไร เดี๋ยวไปทำ บูอุราตะ ใช่ไหม ไม่ต้องตกน้ำ อ่า หมูอุราตะ ก็ต้องนึกถึงหมา หมูอุราตะ ก็ต้องนึกถึงหมา หมา นี่คือหมาอุราตะ หมาอุรา หมาอุราอุตะ พันธุ์ไหน นี่คือหมาอุราอุตะพันธุ์ไหน นี่ความจริงใช่นะ ความจริงเกี่ยวกับโคไอ้เจ้าตัวนี้ ความจริงแล้วมันสั้นมาก แต่หดมาเราคิดว่ามันยาว แต่ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่ามันสั้นมาก ดูหน้าหมาดิ ว่าชอบหน้าหมาเลย มีหมวกด้วย กับ อีคอยาวลอยได้ my god สวัสดีเพื่อน นี่ก็คือบายากล อะไรเด็ด นี่ นี่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย พูด พูด อืม อย่างนั้นแหละ แบบนี้เราก็สามารถแสดงท่าทางได้ เช่น เราสามารถ เต้นได้ มีท่าไหนก็ได้ เราจะมีท่าหลายท่า จะร้องไห้ก็ได้ จะตบมือก็ได้ จะนอนก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ นั่งรถ นี่คือท่าไม่รู้ เพราะเราเป็นหมาแล้วไงล่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่าคุ้นๆท่าคุ้นๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องแปลงเป็นคนก่อน เราไม่น่าจะใช่คนหรอกคือสีชมพูอย่างนี้เนี่ย อ๋อเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านี้นะไม่ใช่ท่านี้นะ ไม่ใช่ท่านี้นะ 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 ตื้อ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  ตื้อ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  ยังไม่อยู่กับแมปนี้อีกเหรอฮะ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 นี่ไม่ใช่ อี พี ที่สามนะ อี พี ศูนย์นะฮะ แค่มาดูเฉยๆว่าท่านี่คืออะไร มันคือท่านี้ หาในแบบไหนก็ไม่ได้ก็มาหาในแบบนี้ไงง่ายกว่า อยากเต้นมั้ง อืม ไม่ไม่รู้จะเต้นทำไม ก็อยากเต้น ตื้อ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 ขอดูคนเล่นหน่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีคนแต่งตัวเป็นผู้กาย เฮ้ยเดี๋ยวหัว หัวทำไมเป็นอย่างนั้น อ้าวปีนที่สูง ปีนที่สูงมันอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ เฮ้ยอย่าอย่าไปทางนั้นนะ เราอย่าเสียเวลากับแมปนี้ดีกว่าเราไป เราไปเสียเวลากับแมปนู้นดีกว่า มันคือแมป roleplay ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไง ถ้าทุกคนยังไม่เชื่อ ลองดูผมมี Robux เออได้มาดูด้วยผมมี Robux สี่สิบสามแล้วผมไม่ได้ไปยืม ไอ ดี ใครนี่ ไอ ดี ผมเองซื้อมา เฮ้ยพอซื้อให้อะ เพื่อนผม เป็นบาบออะไรไม่รู้ พิกกี้เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นพิกกี้ให้ถ้าใครอยากให้เล่นพิกกี้ เดี๋ยวไว้ก่อน พิกกี้ไว้ก่อน แล้วกันนะ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ก็เป็นเกม roleplay นี่ ดูหน้าคนนี้ดิ ดู Slurpee ตรงนั้นสิ ไม่รู้ว่าใช่ Slurpee หรือเปล่า อย่าเสียเวลาเลย มันนานเกิน นี่คือความรู้ใหม่เกี่ยวกับแบบ roleplay เข้าใจไหม